สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับก็จะขออนุญาตพาเพื่อนๆมารู้จักกับโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับที่จะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ Play to Earn ก็ไม่เชิงนะครับต้องเรียกว่าเป็น Exercise to Earn มากกว่า ก็เป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Wirtual นะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็จะต้องฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะงั้นเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะ ก็โปรเจกต์ Wirtual เนี่ยนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่เป็นการรวมเอาแบบโลกความจริงข้างนอกเนาะไปรวมกับบล็อกเชนแล้วก็ nft นะโดยการที่เราจะต้องทำการออกกำลังกาย exercise workout ต่างๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้รางวัลเป็นตัวเหรียญโทเค็น Wirtual นั่นเองนะครับ ก็เป็นการ exercise to earn นั่นแหละแทนที่เราจะไปนั่งเล่นเกมอะไรต่างๆเนาะก็คือเราจะต้องทำการออกกำลังกายในโลกแห่งความเป็นจริง เก็บแต้มต่างๆนะครับ แล้วก็ไปแลกเป็นเหรียญ ก็ตัวโปรเจกต์เนี่ยเป็นเวอร์ชัน V สองจุดศูนย์ เวอร์ชันสองจุดศูนย์ เนาะ ก็จะมีการเปิดตัวตัวเต็มออกมาเนี่ยก็คือวันที่ สิบห้า เดือน สอง นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ก็ไม่กี่เดือนเนาะสำหรับตัวโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือเราสามารถเก็บข้อมูลนะ มาจากตัวแอปพลิเคชันออกกำลังกายอื่นๆนะ หรือจะเป็นพวกสมาร์ทวอชอะไรต่างๆ ได้ เช่น คือที่เขามีpartner กันอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัว Garmin แอป Strava แล้วก็ Fitbit นะครับสำหรับใครที่ออกกำลังกายกันอยู่ทุกวันนี้นะ ก็จะรู้จักแอปพวกนี้เป็นอย่างดีเลย ก็สำหรับตัว Wirtual สองจุดศูนย์ นะครับ ก็จะสามารถเก็บข้อมูลเนาะจากการออกกำลังกายได้อยู่ สี่ ประเภท ก็คือตัวการเดิน การวิ่ง การเดิน การว่ายน้ำ แล้วก็ปั่นจักรยานนั่นเองนะครับ ก็ในระหว่างที่เราทำกิจกรรมต่างๆ เนี่ย เราจะสามารถได้รางวัลเป็นตัวเหรียญ cryptocurrency ได้ด้วยนะครับ ที่มีชื่อว่าตัว Wirtual Coin นั่นเอง โดยรางวัลเนี่ยจะแจกทุกเที่ยงคืน ยู ที ซี เนาะ หรือก็คือประมาณ เจ็ดโมงเช้าของทุกวันนั่นเองนะครับตัวโดยตัวเหรียญ Wirtual เนี่ยครับสามารถเอาไปแลกเป็นสินค้ากับแบรนด์ที่partner กับทางตัวแพลตฟอร์มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆ เอ่อ gadget อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ รวมทั้งพวกรางวัล reward ที่เอาไว้ในใช้การเดินทางท่องเที่ยวต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือเราสามารถอัปเกรดเลเวลตัวอวตารด้วยนะ ก็คือตัวอวตารมันจะมีเป็นตัวอวตารให้เราสร้างขึ้นมาแล้วเราสามารถใส่อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ที่เป็น nft ได้นะครับ ถามว่าตัวระบบนี้จะใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก็คือเราเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเราจะต้องมีตัว starter kit นะครับ ที่เราจะต้องทำการซื้อด้วยผ่านทาง Wirtual application นะครับ หรือเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆ เข้ามาก็ว่าไป แล้วเราก็ทำการเก็บตัวเหรียญ Wirtual เนี่ยเอาไว้ในกระเป๋าของเรานะครับ ตรงเนี้ยยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นการถือเฉยๆ หรือเอาเข้าไป stake นะ แต่ทีเนี้ยหลังจากที่เรามีตัวเหรียญ Wirtual แล้วเนี่ย ก็คือเราจะสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ white paper เขาก่อนดีกว่านะครับ ตัวโปรเจกต์ Wirtual เนี่ยนะครับมีการเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ โดยบริษัท W James Venture นะ ตัวบริษัทนี้เป็นบริษัทของคนไทยที่เริ่มดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ แล้วเขาเขาก็หันมาทำเป็นตัวโปรเจกต์นี้ขึ้นมา โดยในตัว Wirtual เนี่ยนะครับในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย คือจะเป็นตัวรุ่นทดลองนะครับ ที่เขาได้มาทำการทดลองตลาดก่อน โดยมีการจับมือกับ partner ต่างๆนะครับ ในการใช้จัด Event Organize กิจกรรมให้กับภายในของบริษัทเนาะเป็นบริษัทใหญ่ๆที่เราค่อนข้างรู้จักดีกันในเมืองไทยเลยแหละ เช่นพวก Mitsubishi Motor ไทยนิปปอนเซกิมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง Gatorade พี อาร์ เก้า เอ็น บี เอ Sport Management Schneider Electric แล้วก็ Bosch นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ที่เขาได้มีการจับร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมภายในของบริษัทต่างๆ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ roadmap ของตัวโปรเจกต์กันนะครับ ก็คือตัวโปรเจกต์เนี่ยจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย คือเขาเริ่มต้นโดยโดย pain point นะฮะหรือว่าปัญหาปัญหาที่เขาเห็นเห็นเนี่ย ก็คือกิจกรรม Virtual Run ต่างๆ ที่จัดขึ้นมาเนี่ย ปัจจุบันอ่ะ มันค่อนข้างไม่มีการแบบเชื่อมโยงข้อมูลกันที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือผู้เล่นใครที่ไปสมัครพวก Virtual Run เนี่ย ก็ต้องไปทำการบันทึกกรอกข้อมูลอะไรกันเองเนาะทำให้บางทีอ่ะมันก็เลยเกิดแบบพวกที่แอบอ้างใช้สิทธิ์อะไรเงี้ยหรือไปไปใส่ข้อมูลปลอมกันค่อนข้างเยอะนะเขาก็เลยเล็งเห็นตัวปัญหานี้แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นะครับ โดยในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่เปิดตัวมาใน คิว หนึ่ง เนี่ย จะมีตัว Challenge ต่างๆ ที่ให้เราสามารถเข้าร่วมได้ มีในส่วนของที่เขาเรียกว่า Sweat Mining เดี๋ยวผมจะเข้าไปลงลึกในอีกทีหนึ่งนะว่าคืออะไร มีการเปิดตัวระบบอวตารแล้วก็พวก nft ต่างๆ แล้ว มีการขายพวกอุปกรณ์สินค้าต่างๆ ที่เกี่ยวกับแบรนด์ที่เขา partner นะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็จะมีการเปิดตัวฟีเจอร์อื่นๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Health Feature Social Media Feature นะครับ การเชื่อมโยง เอ พี ไอ กับพวกแพลตฟอร์มภายนอกเนาะ แล้วก็มีระบบกาชามาด้วย รวมทั้งตัว Quest แล้วก็ Ranking นะครับ ส่วนในของ คิว สาม ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย คือเขาก็ยังเก็บเป็นความลับนะ เดี๋ยวเราคงต้องมารอดูอัปเดตในตัว White Paper รุ่นถัดๆไปนะครับ ในส่วนของ Tokenomics ของตัวเหรียญ Wirtual นะครับ ก็มี supply ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับ โดยที่เขามีการแบ่งสัดส่วนเป็น สี่ สัดส่วนหลักๆ นะ ก็คือในส่วนของ Ecosystem ที่เขาจะมาใช้ในตัวแพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่ร้อย ล้านเหรียญ ในส่วนของตัว Company เอง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ Treasury นะสำสำรองเนี่ยก็คือ สองร้อย ล้าน สองร้อย ล้านเหรียญ แล้วก็ในส่วนของการ Pre-sale ที่จะเปิดขายก่อนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ โดยในส่วนของ Ecosystem สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีอะไรบ้างและสามารถได้มายังไงบ้างนะครับ ก็คือทั้งหมด สี่ร้อย ล้านเหรียญเนี่ยคือเขาจะแบ่งออกมาเป็นในช่วงของ ระยะเวลาประมาณทั้งหมด สิบ ปีนะ แต่ว่าทีเนี้ยคือเขาจะมีการแบ่งออกมาให้เราสามารถขุดได้ เขาเรียกว่าการขุดนะผ่าน Sweat Mining คือขุดด้วยเหงื่อ แรงหยาดเหงื่อแรงกายของเรานั่นเองนะครับ ปีละ ยี่สิบ ล้านเหรียญต่อปีนะครับ หรือก็คือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดห้าห้า เหรียญต่อวันนั่นเองอ่าโดยกิจโดยเหรียญทั้งหมดเนี่ยจะมีการแจกจ่ายผ่านทางกิจกรรม ที่มีกำหนดเอาไว้นะครับ ทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันก็คือการวิ่ง การเดิน การขี่จักรยาน แล้วก็การว่ายน้ำนั่นเอง ถ้าเกิดในส่วนของกิจกรรมทั้งหมดต่อวันเนี่ยยังไม่ได้ถึงตัว maximum ห้าหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยก็คือเราอ่ะจะได้รับจำนวนเต็มเลยนะครับของเหรียญขึ้นอยู่กับเลเวลของการถือตัวเหรียญ Wirtual Coin นะครับแล้วแต่ tier ของเรานะ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่า tier คืออะไร แต่ถ้าเกิดสมมติจำนวนของผู้เล่นเนี่ยของรางวัลที่ถูกแจกจ่ายต่อวันเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน เหรียญต่อวันเนี่ยก็จะถูกแจกจ่ายไปตามสัดส่วนลงไปนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย default เลยเริ่มต้นเลยอ่ะ maximum เหรียญที่เราจะได้ต่อวันเนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่ง Wirtual โดยตัว maximum เหรียญต่อวันที่เราจะได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของเราว่าเราอยู่ในเลเวลไหน ยิ่งเราอยู่ในเลเวลที่สูงมากยิ่งขึ้น เราก็จะได้รับรางวัลต่อวันเนี่ยสูงมากขึ้น รวมทั้งตัว nft นะที่เราเอามาใช้สวมใส่บนอวตารของเราเนี่ยก็จะส่งผลกับตัวระดับ maximum ที่เราจะได้ตัวเหรียญต่อวันเช่นกันนะครับตัวนอกจากตัว ยี่สิบ ล้านเหรียญที่เขาจะมีกระจายออกมาให้ต่อปีแล้วเนี่ยคือหลังจากผ่านไปแล้ว สิบ ปีเนี่ยนะครับตัวรางวัลเนี่ยเเขาจะมีการแบ่งสัดส่วนออกมาคือ สิบเปอร์เซ็นต์จากในสัดส่วนของ Treasury ตรงนี้นะครับ สองร้อย ล้านเหรียญกับ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้จากการขายพวกเสื้อผ้า Wirtual ต่างๆ ของตัวอวตารเนี่ยนำมากระจายกลับมาให้เป็นรางวัลของผู้เล่นที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ โดยที่เขามองว่าตัวโมเดลตรงนี้จะทำให้ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีการขุดหรือการสร้างเหรียญออกมาเพิ่มนะครับทำให้เกิด Ecosystem ที่วน loop ของเหรียญกันได้พอดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว company นะครับทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็จะถูกเก็บเอาไว้เป็นทรัพย์สินของบริษัทนะครับ ก็คือจะถูกเก็บเอาไว้โดยไม่ได้มีการเอามาออกมาขายเนาะเพราะแปลว่าถ้าเกิดสมมติมูลค่าของเหรียญโตขึ้นไปเนี่ยมูลค่าของบริษัทก็เติบโตด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ในอีกส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะถูกเก็บเอาไว้เพื่อเป็นสัดส่วนให้กับทางทีมงานของเขาบริษัทที่เป็น partner นะครับทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับ Treasury รางวัลที่จะถูกนำมาแจกจ่ายในปีที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมาจากในส่วนส่วนของปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สิบ นะ แล้วก็แปลว่าในปีที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยก็จะมาจากผลประกอบการในของปีที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับ run ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในสัดส่วนต่อไปสุดท้ายแล้วก็คือในส่วนของ Pre-sale สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถามถามว่าทำไมถึงจะต้องมีการ Pre-sale นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มนะ และต้องการที่จะมีได้ผลตอบแทนที่สูงมากขึ้น ก็จะต้องมีการถือตัวเหรียญ Wirtual เอาไว้ ดังนั้นเขาก็เลยต้องมีการเอามาทำนำมาออกมาขายนะครับ รวมทั้งเป็นการขยับขยาย Marketing แล้วก็ขยายขนาดของตัวทีมด้วยเช่นกัน แล้วก็ในตัว Wirtual สองจุดศูนย์ เนี่ย ถามว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวอวตารหรือก็คือตัว User ของเรานั่นเอง ก็คือเราสามารถสร้างตัวอวตารเพื่อเป็นตัวแทนของเราในตัวแพลตฟอร์มได้นะครับ เราก็สามารถเอาตัวเอาเสื้อผ้าหรือที่เป็น nft ต่างๆเนี่ยมาสวมใส่แล้วก็ตกแต่งตัวละครเราได้ ตั้งแต่การเลือกตัวสีผิว ทรงผม เสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็accessory ต่างๆนะครับ โดยสิ่งที่สวมใส่เนี่ยก็จะส่งผลไปถึงระดับของตัวผลตอบแทนที่เราจะได้ด้วยเช่นกัน อย่างถัดไปก็คือตัว Challenge นั่นเองที่เราจะตอน ที่ตอนนี้จะมีแบ่งออกมาเป็นหลักๆก็คือ สี่ กลุ่มด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือกลุ่มที่เร็วที่สุดในระยะทางที่ ระบุเอาไว้เนี่ยนะครับ ใครที่สามารถทำระยะเวลาได้เร็วที่สุดเนี่ย ก็จะได้รางวัลที่มากที่สุดไป ก็คือเหมือนเป็นเก็บเป็นแรงกันไปเนาะ ว่าใครที่วิ่งเร็วก็จะได้รางวัลมากขึ้นประมาณนั้น แล้วอย่างที่สองก็คือตัวระยะทาง โดยระยะทางที่เราวิ่งเนี่ย ยิ่งเราวิ่งได้ระยะทางที่ไกลเท่าไหร่ โดยใช้เวลาที่เร็วมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะได้แรงที่สูงมากขึ้นไปตามลำดับ แล้วก็อย่างที่สามก็เป็นตัว challenge แบบกลุ่ม ก็คือเราเนี่ยในแต่ละหมวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็วที่สุดหรือระยะทางที่ไกลที่สุดเนี่ยก็จะมีการจัดแข่งเหมือนจัดแข่งเป็นทีมเนาะเราสามารถจับกลุ่มกับเพื่อน แล้วก็สามารถวัดผลเป็นทีมนั่นเอง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็เป็นตัว Custom Challenge โดยตรงนี้ก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามีแบบไหนบ้าง แต่อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างเช่นเรามีการส่งผล การวิ่งการออกกำลังกายของเราทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อันถัดไปก็คือในส่วนของ เอ พี ไอ ก็คือเราจะสามารถเชื่อมต่อกับระบบเออนาฬิกาหรือพวกแพลตฟอร์ม Smart Watch ต่างๆ เช่นตัว Garmin Fitbit แล้วก็ Strava แล้วก็ในส่วนถัดที่เขาจะมีการเชื่อมต่อกันในอนาคตก็คือในส่วนของ Apple Health แล้วก็ Google Fit ด้วยเช่นกันนะครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของ Reward นะครับ หรือก็คือตัว Wirtual Coin ที่เราจะได้นั่นเอง ในส่วนของ Virtual Clothes และ Clothes and nft นะครับ ก็คือจะเป็นของสวมใส่ที่เราสามารถนำมาสวมใส่บนตัวอวตารของเราได้นะครับ โดยของเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า เลเวลด้วยกัน ได้แก่ Common Rare Epic Legendary แล้วก็ Mythic โดยในส่วนของ Common เนี่ยก็จะไม่ได้มีstatus อะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าในส่วนของตัวตั้งแต่ Rare ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีส่งผลในตั้งแต่ตัว Submission ที่เราสามารถส่งได้ต่อวัน รวมทั้งตัว Max Level ของ Wirtual ที่เราจะได้ต่อวันขึ้นมาเช่นกันนะครับ โดยใน Supply ของตัว Rare เนี่ยจะเป็น Unlimited ของ Epic เนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัด Limited นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Legendary แล้วก็ Mythic เนี่ยก็มีน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย ชิ้น แล้วก็น้อยกว่า สิบ ชิ้นต่อไอเทมนะครับ ตัว Wirtual Coin เนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างตัวโลกโลกเสมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ไม่ว่าจะเป็นในการเอาไปใช้เป็นส่วนลดของร้านค้าต่างๆ เอาไปใช้ในการซื้อหรือเข้าไปสู่พวกอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็รวมทั้งการซื้อพวก smart gadget ด้วยเช่นกันนะครับ ปัจจัยในการเติบโตของตัวเหรียญเนี่ยเขามองเอาไว้ข้อแรกเลยก็คือยิ่งมีผู้ใช้งานที่มากขึ้น มี use case ที่ใช้ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะมีผล impact มากยิ่งขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในตัวส่วนของมูลค่าเหรียญแล้ว ยิ่งมีผู้เล่นที่เข้ามามีการแลกเปลี่ยนซื้อขายหรือนำไปใช้เป็นส่วนลด หรือจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยตัว value ก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความสนุกของตัว challenge ต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกให้ว่ามีการแข่งขันที่ท้าทายแล้วก็สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ที่ สอง ก็คือ partnership ยิ่งเขามี partnership กับแบรนด์ต่างๆ มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็แปลว่า use case ของเหรียญเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดหรือ เออซื้อของต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขามองในภาพใหญ่ด้วยเช่นกัน ก็คือยิ่งมีคนที่ออกกำลังกายมากขึ้น ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็มาในส่วนของตัว holder level นะครับ ก็คือในการที่เราถือเหรียญตัว Wirtual เนี่ยแล้วเราจะได้รับผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นเนาะเขาต้องเขาแบ่งตรงนี้ออกเป็น เจ็ด ระดับด้วยกัน โดยขั้นแรกเลยถ้าเกิดเราเข้ามาในแพลตฟอร์มใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นตัว default level นะครับ ก็คือเราจะได้รางวัล maximum ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง Wirtual coin เท่านั้น รวมทั้งเราสามารถ submit กิจกรรมเนี่ยได้อยู่ที่ หนึ่ง กิจกรรมต่อวัน แต่ถ้าเกิดเรามีการ ถือเหรียญเอาไว้ที่ หนึ่งร้อย Wirtual หรือก็คือมี starter pack เนี่ย เราจะสามารถได้รางวัลเพิ่มมากขึ้นก็คือ ศูนย์จุดห้า Wirtual coin แล้วก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้มากขึ้นในส่วนของตัว Paid Challenge นะครับ ที่จะได้โบนัสเหรียญรางวัล แล้วใน tier ที่สูงยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือตัว tier Silver ก็จะต้องมีทั้งหมด สองร้อย Wirtual coin ใน tier Gold ก็จะต้องมีทั้งหมด ห้าร้อย Wirtual coin Business ก็มีต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย Wirtual Coin โดยใน level ของ Business เนี่ย เราจะสามารถจับมือเป็น partner กับเขา แล้วก็จัดพวกกิจกรรม Organize Event ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ในขั้นสูงในขั้นถัดไปก็คือตัว Platinum นั่นเองก็คือจะต้องอยู่ที่ ห้าพัน Wirtual Coin และในเลเวลที่ หก Emerald นะครับ ก็คือจะต้องมีทั้งหมด หมื่น Wirtual Coin แล้วก็ตัว Master เนี่ยเขาจะยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ tier นี้ โดยตอนนี้นะครับเขาจะมีหน้าตาตัว mock up นะครับให้เราดูว่าตัวโปรแกรมของเขาเนี่ยจะต้องสามารถจะสามารถใช้งานยังไงได้บ้างนะครับ เป็นพื้นฐานเนาะ โดยตัวแพลตฟอร์มเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทางตัว App Store แล้วก็ Google Play Store ได้ทั้งคู่เลย สามารถดาวน์โหลดได้เนี่ยก็คือเป็นวันที่ สิบห้า มกราแต่เราจะสามารถส่งตัว result ตัวผลของเราได้เนี่ยเริ่มต้นก็คือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก็ตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีระบบการ register ง่ายๆให้เราทำนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสามารถกด Join Challenge ต่างๆ ได้ เพื่อนๆ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดของแพลตฟอร์มผ่านทางเว็บตัวเว็บไซต์ของ wirtual dot co ได้นะครับ ก็จะเห็นตัวรูปร่างหน้าตาของตัวแอปพลิเคชัน อย่างนี้นะครับที่เขาเปิดเผยให้ดูนะตอนนี้นะ สำหรับรายละเอียดของแพลตฟอร์มก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีการจัดกิจกรรม AirDrop อยู่นะครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างใต้คลิปนะ ก็สามารถใช้ลิงก์อันนั้นเนี่ยเป็น referral link ของผมเข้ามาจอยตัวแพลตเอ่อ AirDrop ของเขานะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวปุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มให้เราจอยตัว AirDrop นะ จะไม่ได้เหมือนผมนะตรงนี้ของผมลงทะเบียนเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะก็คือให้เรากดไปแล้วก็ใส่ข้อมูลชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลของเราเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเสร็จแล้วแล้วเราก็จะได้ลิงก์ตัว referral ของเราสามารถเอาไปแนะนำต่อให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปดูในอีเมลเนี่ยเราจะได้รับตัว verification email นะฮะถ้าเกิดหาไม่เจอก็อย่าลืมไปดูในส่วนของ spam หรือ junk mail นะ แล้วตรงนี้เราก็จะได้รับตัว referral link ของเราสามารถส่งต่อไปให้เพื่อนๆลงทะเบียนกันได้นะครับ โดยตัวกิจกรรม AirDrop เนี่ยก็จะยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม เวลา เจ็ดโมงนะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศรางวัลผ่านช่องทางตัว Telegram ก็คือวันที่ สามสิบ มกราคมนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารของตัวโปรเจกต์เนี่ยได้ผ่านทางช่องทาง Telegram หรือไม่ก็จะเป็น Twitter ก็ได้นะครับ โดยรางวัลของตัว referral link เนี่ยที่เราทำการสมัคร AirDrop ไว้นะครับ ก็คือจะมีการแจกเป็นผู้ที่ให้ตัว referral link เนี่ยมากที่สุดเนาะร้อยอันดับแรกก็จะได้เป็นตัว Premium Starter Kit กับตัว Standard Starter Kit นะแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้มีการแจก referral เนี่ยมากขนาดนั้นเราก็จะได้เป็นอยู่ในส่วนของ Random หนึ่งพัน คนนะฮะ ก็คือตัว Starter Kit Smart Watch นะครับ ก็ตัว status ที่จะได้ก็คือบวก หนึ่ง submission per day นะ ก็แปลว่าเราสามารถส่ง quest ได้เพิ่ม หนึ่ง ครั้งต่อวันนั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Pre-sale Starter Kit นะครับ ก็คือจะเป็นวันที่ สิบห้า มกราคมนะ ก็คือจะมีการขายตัวชุดเนี่ยอยู่ สอง แบบด้วยกัน ก็คือตัว Premium Starter Kit แล้วก็ตัว Standard Starter Kit ในราคาของตัว Premium เนี่ยจะเป็นชุด Epic ทั้งหมดนะ ก็คือทั้งราคาที่ สามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี แล้วก็มีทั้งหมดแค่ ห้าร้อย ชุดเท่านั้นต่อต่อกิจกรรม ก็คือเป็นชุดวิ่ง ชุดเดิน ชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะ แต่ในส่วนที่เป็นตัว Standard Starter Kit เนี่ย ก็จะเป็นในเกรดของ Rare นะครับ ราคาที่ เก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ มีอยู่ที่ ห้าพัน เซตต่อกีแต่ต่อกีฬานะครับ ก็สำหรับรายละเอียดของตัวโปรเจกต์ Wirtual ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel เอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่จะมีอัปเดตกันทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ